จุดเด่นก็น่าเป็นเรื่องทรงผมเกี่ยวไหมไม่เกี่ยวนะ
เกี่ยวเกี่ยวเกี่ยวได้
<laughs> ก็น่าจะเป็นเรื่องของทรงผมเรื่องของรองเท้าที่ใส่ไม่ค่อยซ้ำกันที่ใส่แบบเป็นตัว limited อะไรเงี้ยครับส่วนตัวผมเองใช้Nike Mercurial มาตลอดอยู่แล้วแล้วก็เป็นพรีเซนเตอร์ของรุ่นนี้อยู่ด้วย แล้วรุ่นที่ชอบที่สุดที่ top ที่สุดก็คือเป็นNike Mercurial Superfly CR7 เป็นรุ่นที่ทำออกมาแค่777 คู่ฉลองที่โดโรนัลโดได้บัลลงดอร์ในปีนี้มันเป็นเขาเรียกว่าอะไรมันทำให้เรามั่นใจมากกว่าคือจริงๆต้องบอกก่อนในสนามเราต้องมีความรู้สึกว่า กูสุดยอดกูแบบที่หนึ่งแล้วอะไรเงี้ย มันทำให้เรามีความมั่นใจฟุตบอลมันเป็นเกมของคนที่มีความมั่นใจถ้าลงไปแล้วไม่กล้าเล่นแล้วปอดอย่างเงี้ย เราทำอะไรก็ไม่ดีหรอกแต่ถ้าเรามั่นใจอาจจะผิดพลาดแต่ผิดพลาดไม่เป็นไรเอาใหม่เริ่มใหม่อะไรเงี้ยมันทำให้เรามั่นใจส่วนเรื่องการเล่นก็น่าจะเป็นการเลี้ยงบอลการไปกับบอล ได้ดีนะฮะมีความเร็ว และหลังๆมาช่วง 3-4 ปีหลังมาผมพัฒนาตัวเองในเรื่องของลูก set piece ไม่ว่าจะเป็น corner การ เปิดลูกเตะมุมการเปิดลูกฟรีคิกหรือแม้กระทั่งการยิงฟรีคิกโดยตรงครับ ก็น่าจะเป็นจุดเด่นได้ในที่เท่าที่เห็นนะฮะ ส่วนตัวผมพร้อมเต็มที่เพราะว่าปีที่แล้วมาในช่วงของระหว่างฤดูกาลมันเวลาเตรียมตัวมันค่อนข้างน้อยเพราะว่าไทยลีกปีที่แล้วช่วงพักเบรกไม่มีเลยเพราะฉะนั้นมันก็เลยค่อนข้างลำบากแต่ปีนี้ผมได้มาเริ่ม pre-season กับเพื่อนร่วมทีมใหม่ทั้งหมดเรามาเริ่มนับหนึ่งใหม่พร้อมกันหมดเลยซึ่ง มันทำให้ง่ายขึ้นครับ ก็ต้องย้อนกลับไปตอนเล่นให้เมืองทองนะฮะซึ่ง ยุคนั้นบุรีรัมย์มีออสมา อิบานเยส ซึ่งเป็นกองหลังที่ผมมองว่ามีความแข็งแกร่งมากทั้งเรื่องของเกมรับเรื่องลูกกลางอากาศตัวใหญ่ด้วยแล้วก็ที่สำคัญเขาเทคนิคดีเขาออกบอลได้และสุดท้ายก็คือการจบสกอร์ของเขาเขาสามารถทำประตูได้ซึ่งเป็นกองหลังที่ค่อนข้างครบเครื่อง ที่ผมเจอมาครับ ก็เล่นกีตาร์ร้องเพลง
อ๋อตอนนั้นเล่นดนตรี
ชอบ ครับชอบร้องเพลงชอบเล่นกีตาร์อะไรอย่างเงี้ยครับ
ชอบวงไหนวงไหน
บอดี้สแลมแน่นอนครับ
บอดี้สแลม เขาชอบเพลงไหนของบอดี้สแลม เราชอบ
โอ้น่าผมส่วนตัวผมชอบทุกเพลงแต่มันก็อยู่ที่ ช่วงเวลา ความรู้สึกณ moment นั้นว่าเพลงไหนมันจะอินเพลงไหนมันจะ มันจะช่วยให้เรารู้สึกดีขึ้นมาอะไรเงี้ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นเพลงปลุกใจมากกว่าฟังก่อนลงสนามเพลงแสงสุดท้ายเพลงความเชื่ออะไรพวกนี้ครับซึ่งพวกนี้อมตะอยู่แล้วเราฟังทีไรไม่เคยเบื่อฟังทีไร จะรู้สึกมีความหวังตลอดฟังทีไรเราจะฮึดขึ้นมาตลอดก็เป็นเขาเรียกว่าเป็น อะไร playlist ของผมก่อนเกมครับ คือแน่นอนเบอร์ 10มันเป็นอะไรที่ทุกคนคาดหวังนะฮะคือหลายๆทีมยักษ์ใหญ่ในยุโรปหรือว่าแม้กระทั่งในไทยลีกเองใครที่สวมเบอร์ 10ก็ต้องเป็นตัวความหวังของทีมอะไรเงี้ยซึ่ง ผมเอง อย่างที่บอกก่อนหน้านี้ว่าการที่เราอยู่กับบนความสบายมันอาจจะทำให้เราเฉื่อยอาจจะทำให้เรา คิดว่าเราโอเคแล้วเพราะฉะนั้นการที่ ได้สวมเบอร์ 10มันเป็นความรับผิดชอบที่มันมากขึ้นเพราะฉะนั้นเราก็ต้องดีดตัวเองขึ้นมาต้องทำตัวเองให้เป็นหลักเป็นที่พึ่งเป็น ตอบสนองความคาดหวังของแฟนบอลของเพื่อนร่วมทีมให้ได้ มันเป็นแรงกระตุ้นมากกว่าผมว่ามันไม่ใช่แรงกดดันก็คือแรงกระตุ้น ถ้ามองอีกมุมหนึ่งครับ แน่นอนแตกต่างครับแตกต่างตรงที่ speed บอลแล้วก็การกระเด้งของบอลมันจะแตกต่างจากหญ้าจริงมาก บางทีถ้าบอลมัน side มันก็จะช้ามันก็จะสกรูถอยหลังแต่ถ้าบอลมันพุ่งมันก็จะเร็วมากพอตกพื้นปุ๊บเร็วมากเพราะฉะนั้นการกะจังหวะมันก็ต้องปรับเปลี่ยนไปใหม่หมดเลย ก็ค่อนข้างมีส่วนกับตรงนี้เหมือนกันครับ ประตูเหรอครับประตู ชั่วโมงนี้ก็ต้องเป็นกวินธรรมสัจจานันท์เป็นเด็กที่มีความมุ่งมั่น มืออาชีพดูแลตัวเองดีมากแบ็คขวานี่ เท่าที่เจอมาผมชอบสุรีสุขะ ผมเคยเจอตอนผมเล่นให้ตำรวจเจอชลบุรี ผมเป็นปีกซึ่งปีกต้องเล่นเกมรุกใช่ไหมฮะแต่เกมนั้นผมไม่ได้เล่นเกมรุกเลยผมต้องไปตามไล่กวดเขาต้องไปเล่นเกมรับป้องกันเขาอย่างเดียวเลยแทบไม่ได้โงหัวเลยวันนั้น ซึ่งจดจำ มาจนถึงวันนี้เลยแบ็กซ้ายก็จะเป็น ณัฐพงษ์สมณะ พี่เหมียว จะเป็นคนที่ไม่ยอมแพ้อะไรง่ายๆตามกัดไม่ปล่อยเหมือนไก่ชนอ่ะเขาชอบไก่ชนก็ นั่นแหละไม่มีวิ่งหนีไม่มีถอย แล้วเป็นคนที่ฟิตมากดูแลตัวเองดีมากก็มีเป็น รูมเมทด้วยกันอยู่ตอนอยู่สุพรรณด้วย นิสัยดีด้วยแล้วก็ หล่อด้วย perfect อะไรขนาดนั้น ครับก็ต้องยกให้เขาแบ็กซ้ายส่วนคู่เซนเตอร์ผมให้คนนี้ก่อนปรัชสมัครราช เป็นเซนเตอร์ที่ไม่รูปร่างใหญ่มากไม่ได้บึกบึนแต่ว่า สมองล้วนๆทางบอลดีที่สำคัญพี่เขาออกบอลได้ดีสามารถบิวอัพจากแดนหลังได้เลยทั้งเท้าซ้ายและเท้าขวาเป็นคนที่ให้บอลได้ดีมากอีกคนก็จะ ผมขอเลือกธนบูรณ์แล้วกัน จริงๆน้องเขาเล่นกองกลางตัวรับแต่ผมมีกองกลางตัวรับอยู่แล้วผมก็เลยเอาธนบูรณ์เล่นเซนเตอร์แบ็กซึ่ง ทุกคนรู้ดีสรรพคุณของเขาไม่ต้องบรรยายอะไรมากครับ ส่วนมาที่ผมจะใช้กลางรับ2ตัว ผมขอเลือกคู่นี้เลยดัสกรทองเหลากับพิชิตพงษ์เฉยชิว ผมเจอมาแล้วตอนที่ผมอยู่เมืองทองวันใดที่2คนนี้อยู่ด้วยกัน ทีมอีกทีมหนึ่งก็จะแย่งบอลไม่ได้เลย เหนื่อยวิ่งไล่อย่างเดียววิ่งไล่จน อยากเลิกจนไม่เอาอ่ะคือเขาจะเข้าขากันมากไม่เสียบอลง่ายๆครองบอลเหนียวแล้วก็ที่สำคัญจ่าย บอลได้แบบ เวอร์มากเซนบอลน้ำหนักในการวางบอลเขาวางได้ทั่วทุกทิศในสนามครับทั้งสองคนเลย ยกให้คู่นี้เลยในเมืองไทยครับ ส่วนขยับมาที่กลางรุกนะฮะกลางรุกโอ้โหเยอะแยะมากมายเก่งๆทั้งนั้น แต่ผมชอบเจชนาธิป
อ่าฮะชั่วโมงนี้ต้องเป็น
ชั่วโมงนี้โอ้โหพูดแล้วขนลุกนะฮะสุดยอดจริงๆน้องคนนี้ตัวเล็กๆแต่ว่า พิษสงรอบตัวเคยเจอกันตอนที่น้องเขาก้าวขึ้นมาตอนอยู่เทโรใหม่ๆตัวเล็กๆนี่ใครวะอะไรเงี้ยเราอยู่เมืองทองตอนนั้น เขาได้บอลแล้วเราพยายามที่เข้าไปแย่งคิดว่าตัวเล็กๆโหแย่งง่ายๆแล้วมึงเก่งมาจากไหนวะอะไรเงี้ยตอนนั้นนะพอเข้าไปแย่งปุ๊บโหแย่งไม่ได้เลยครับม้วนหนีออกไปขาเร็วมาก ขยับมาที่กองหน้า3คนนะ ผมจะให้ อดิศักดิ์ไกรสอนยืนหน้าเป้า แล้วก็จะมีธีรศิลป์ยืนด้านซ้าย ด้านขวา ถ้าเลือกตัวเองได้ก็เลือกตัวเอง <laughs> เพราะอยากเล่นกับพวกนี้ไม่เอาตัวเองอ่ะ ด้านขวาผมขอเลือกพี่ซอ ลีซอธีรเทพวิโนไทย เขาเหมาะที่จะอยู่ในทีมของทุกๆโค้ชเพราะเขามีความมุ่งมั่นเขามี mentality มีความกระหายในชัยชนะอยู่ตลอดซึ่งตรงนั้นผมมองว่านักเตะหลายๆคนต้องเอาเป็นแบบอย่างครับพี่ลีซอ ส่วนหน้าตัวเป้าก็เป็นอดิศักดิ์ไกรสอนซึ่งผมมองว่าเขาจบสกอร์ได้คม ก็ เหมาะกับหน้าเป้าเขาลงมาทีไรเขายิงได้ตลอดครับส่วนด้านซ้ายก็ให้ธีรศิลป์แดงดาซึ่ง ไม่มีใครกล้าปฏิเสธความสามารถของธีรศิลป์อยู่แล้วเขาทำได้ทุกอย่าง ไม่ใช่แค่รอยิงประตูอย่างเดียวเขาชงเองกินเองก็ได้เขาจ่ายให้เพื่อนยิงประตูก็ได้เขาลงมารับบอลต่ำมาพักบอลเขาเป็นได้ทุกอย่างของทีมครับ นี่คือทีม Dream Team ในดวงใจของผมครับผมปีนี้เรามีการเตรียมตัวเตรียมพร้อมอย่างดีเราได้ โค้ชวิทมาได้ผู้เล่นใหม่ๆมาเสริมซึ่ง ผมบอกเลยว่าปีนี้ จากเกมอุ่นเครื่องที่ผ่านมาเรามีสไตล์เป็นของเราเองเรามีรูปแบบของเราเองซึ่ง น่าจะสนุกปีนี้ฝากทุกคนมาติดตามเชียร์มาเป็นกำลังใจพวกเราคว้าแชมป์ประสบความสำเร็จให้ได้ครับผมเตรียมตัวรับมือกับ BG เราไว้เลยครับปีนี้เรามาดีแน่นอนครับผม